โอเคครับ ผมไม่เคยเห็นเลยไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่านะคล้ายๆลูกฝรั่งเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็ เหมือนเราจะเดินออกจากป่า นะครับผม พรานป่าบอกว่ามันทุกคนชัดเลย มันทุกคนนะตัวนั้นก็ น่าจะ ซัดมาอีเห็น2ตัวนะครับผมนะนี่เลย นะครับผมได้ยินเสียงไหมครับผม มันเป็นเสียงของนกเงือกนะครับ นะเสียงมันน่ากลัวนะครับทุกคนในป่า ลองฟังนะครับ เสียงมันลั่นป่ามากนะครับ ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมเต้คนป่านะครับผม นะวันนี้เราก็ตาม เจ้าถิ่นนะครับผม มานะครับผม นั่งห้างเฝ้าสัตว์กินลูกไม้นะ ตอนนี้เรายินเสียงนกเงือก มันน่าจะกินลูกผลไม้ป่าอยู่ข้างบนนะผมนะ บนยอดเขานะครับผม ก็เสียงแบบนี้อย่าไปตกใจกลัวนะครับผมนะ เป็นเสียงของนกเงือกนะครับผม นะโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย ผมก็จะเดินตามเขาแล้วก็ ไปเฝ้าสัตว์กันนะทุกคนนะ นะครับผมนี่เรามาถึงใต้ต้นไม้ต้นแรกนะนี่คือลูกไม้ที่มันตกลงมา นี่คือรอยเท้ากวางนะครับผมนะ ที่มันมากินทุกคน นี่ เป็นรอยเท้ากวางนะทุกคน นี่นะครับ <coughs> คือลูกไม้ต้นลูกไม้นะทุกคน ต้นนี้นะลูกเต็มเลย ต้นนี้ก็มีลูกนะฮะ เป็นลูกไม้ที่สัตว์กินได้แต่คนกินไม่ได้นะครับผม นะ โอเคครับผมเดี๋ยวก็เดินทางกันต่อนะก็เป็นรอยเก่ารอยก็จะไปดูต้นไม้ต้นอื่นต่อ นะที่เป็นรอยใหม่ๆนะฮะ วันนี้เราก็พูดตรงว่ามาล่าสัตว์นะทุกคน นะครับผมตอนนี้เราเห็นลูกหวายนะ ซึ่งเขาแนะนำว่าทานได้นะครับที่ซูมเข้าไปใกล้ๆนะ นี่อร่อยด้วยนะ นี่ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะเพราะเราไม่สามารถเก็บมันได้มันอยู่สูงมากเลยนะครับผม นะแล้วเป็นหนามด้วย โอเคครับเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับผม นะครับผมนี่เลยนะเก็บลูกหวายมาได้เม็ดหนึ่งเขย่าละไอ้เขย่าเท้ามันเมื่อกี้นะ เดี๋ยวกินให้ดู เขาก็อร่อยนะ อร่อยจริงทุกคน เกิดมาครั้งแรกเพิ่งเคยกินนะลูกหวายหวานมาก แต่เนื้อมีนิดเดียวเนื้อคล้ายๆ เงาะนะครับทุกคนนะ กลิ่นก็คล้ายๆเงาะมากเลยนะครับผม เงาะบ้านเราเลยเงาะโรงเรียนอะ แต่เม็ดมันดูดิ เนื้อบางๆนิดเดียวนะ หวานมากโอเคครับผม สุดยอด โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะถ้าเจออะไรก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในป่าดิบ ลึกมากนะครับผม นะลึกมากผมบอกเลยว่า ต้องใช้เวลาเดินมาถึงป่าพื้นนี้นะครับ2 วันนะครับ โอ้ ครับผมตอนนี้เนี่ย เราก็ได้พบเจอกับรอยเก้งใหม่ๆนะทุกคนนะ เราก็ต้องย่ำเท้าเบาลงนะครับผมนะ นี่ครับผม รอยเก้งใหม่ๆเลยทุกคน นี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ รอยใหม่ๆ นะครับนี่เลย รอยใหม่ๆนะครับ โอเคครับผมหลังจากนี้เนี่ย เราต้องลด เสียงของเราแล้วก็ ต้องเดินเบาๆนะครับทุกคนนะ เดินเบาๆ ก็อย่าดราม่านะครับผมนะ การหากินแบบนี้เป็นวิถีชีวิตพื้นบ้านของคนแถวนี้นะครับผมนะ เพราะที่นี่ไม่มีตลาดนัดหรือว่า โรงฆ่าสัตว์ทุกคนนะมีแต่หากินนะครับอยู่กับป่าอยู่กับเขานะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเดินทางต่อครับ นะครับผม ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังเดิน ตามรอยเก้งนะทุกคนนะเก้งตัวที่เราเจอรอย นะเขาบอกว่าเขากำลังเดินตามรอยเก้ง ง่ายคือเรากำลังล่าเก้งนะทุกคน ก็มาลุ้นกันทีอีกทีนึงนะทุกคน ว่าจะเจอหรือเปล่า ผมต้องเดินทางกับเขามาเพราะผมใช้เสียงไง เขาอยู่ข้างบนนู่นนะ โอเคครับผม ตอนนี้เนี่ยผมจะหยุดการอัปเดตไว้ก่อน ผมจะเดินตามเขานะทุกคน ถ้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับผม นะครับผมตอนนี้เราก็ได้เลิกตามรอยกวางหรือว่าเก้งตัวเมื่อกี้แล้วนะ ซึ่งเราจะเป็น นั่งห้างเฝ้าสัตว์ ใต้ลูกไม้นะยังไม่รู้ว่าลูกอะไรนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้ เขาได้บอกว่าถ้าสมมติเดินตามเขาไม่ทันหรือว่าหลงเนี่ย ดูสัญลักษณ์นี้ไว้นะครับผมนะ สัญลักษณ์เนี่ย กิ่งไม้นี่หักไว้นานแล้วนะทุกคนนะ กิ่งไม้นี่คือสัญลักษณ์ที่เขาหักไว้เป็นทางนะทุกคนนะ เพื่อป้องกันหลงทางของพรานป่า นะครับผม แถวนี้นะครับผมแถวนี้เลย มันเป็นผมเขาเรียกว่า วิถีชีวิตของพรานป่าที่นี่นะครับ เข้า นี่เลย นะครับผมโอเค นะครับต่อเดี๋ยวจะเดินตามเขาก่อนที่จะหลง เพราะว่าที่นี่มันไม่ชินไง โอเคฮะ เราก็จะไปเฝ้าลูกไม้ทุกคนนะแล้วก็เมื่อกี้เขาได้แนะนำนะครับผมนะ ว่าเราจะเฝ้าห้างข้างล่างนะคน ถ้าสมมติมีหมีมานะครับผมนะ เราจะหนีไม่ทันนะ ก็เป็น นะครับผมนะ ความคิดใหม่วิธีใหม่ได้เปิดใหม่นะปกติเราคิดแต่ว่า เราอยู่ที่สูงๆนะจะปลอดภัยนะครับผมนะ ไม่ปลอดภัยนะทุกคน นะ เรามาเจอพลันจริงๆนะ เขาแนะนำให้พกเปแบบไม่สูงมากนะเพื่อหลบหลีกกันหนีได้นะ ทุกคน โอเคเราตอนนี้ผมเดินทางต่อดีกว่านะเพราะว่า ผมตามเขาไม่ทันแล้วนะ นะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงใต้ต้นไม้ที่เราจะเฝ้าห้างนะครับผมนะ สัตว์ขึ้นนี้แล้วนะครับผมนะ นี่เลยรอยที่รอยกินดีมากเลยนะเอาง่ายที่นี่คือรู้สึกว่าเหมือนสัตว์จะเยอะมากนะครับผมนะไปที่ไหนก็เจอแต่รอยสัตว์นะครับผมนะ นี่เลย นี่คือเปลือกที่ เมื่อกี้เขาแนะนำมานะครับผมนะ นี่เลยมีทั้งลูกทราย คือ นี่นะครับมันมีผลไม้ป่าหลายแบบเลยนะมีทั้งลูกนี้ แล้วก็ลูกทรายนะทุกคนนี่ ลูกทราย นี่นะ ผลไม้หลายอย่างเลย นะครับ ดูป่าก็เริ่มมืดแล้วนะ เพราะว่าการห้างฟังห้างมานั่งห้างเฝ้าสัตว์เนี่ยมาตอนคืนนะคนสัตว์มันจะมาตอนคืนนะ ครับ ก็เป็นความรู้ใหม่ชนิดหนึ่งที่ผมได้จากเขาก็คือ เราต้องอย่าอยู่ที่ต่ำมันได้อยู่บนต้นไม้เหมือนที่สมัยก่อนมันพระสมัยก่อนนะ เราจะแคมป์กันข้างล่างนะ เดี๋ยวเราก็จะหาจุดแคมป์กันก่อนนะทุกคน หรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าที่นี่ผลไม้ป่าเยอะมาก สัตว์มันอาจจะไปต้นอื่นได้นะผมนะ เราไม่รู้เลยว่า เราจะทำยังไงนะเราก็ต้องรอดู พรานของเรานะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้ถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับ ผมเมื่อกี้เราก็ได้คุยกันนะเราจะไม่นั่งเฝ้าห้างนะทุกคนนะเพราะมันไม่มีที่เหมาะสำหรับนั่งเฝ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่มันจะมา กินลูกไม้ต้นนี้น้อยมากนะครับผมน้อยมากเพราะว่าช่วงนี้ ลูกไม้ป่านะครับผมที่สัตว์กิน มีเยอะมากนะครับผมมีเยอะมาก เราก็เลยจะเปลี่ยนโปรแกรมไปว่าเดินส่องให้ทั่วป่าเลยนะครับผมนะป่าลูกไม้ตรงนี้นะไม่ใช่ที่อื่นนะทุกคนถ้าทั่วป่าทั้งหมดเนี่ยคงเดินไม่ไหวนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย เราจะไปไหนต่อเลยนะ
กลับบ้าน
กลับบ้านแล้วก็มาใหม่
รอก่อนรอมืด
รอมืดแล้วก็ค่อยมาใหม่โอเคครับ โอ้โหไม่ใช่ใกล้ๆนะ <laughs> นะครับผมไม่เป็นไรครับเราก็จะฝึกกันเดินนะครับผม นะกลับแล้วก็มาใหม่นะครับผมนะ ตอนนี้เราจะกลับไปวางแผนแล้วก็มาอีกทีหนึ่งมืดนะครับผม โอ้โหป่าที่นี่นี่คือแบบ ทุกคน โหแบบไกลไกลแล้วก็ คือสัตว์เยอะสัตว์อันตรายก็เยอะสัตว์ อันตรายก็เยอะนะ ก็ลูกไม้เยอะมากผมว่าแล้วทำไมตรงนี้ถึงชุกชุมนะ คือเดินไปทางไหนเจอแต่ลูกไม้นะครับทุกคนนะเจอแต่ลูกไม้นะแต่ตอนนี้เนี่ย เราจะกลับที่พักนะครับผมนะ แล้วก็เราก็เดี๋ยวจะมาใหม่ในช่วงหัวค่ำนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะอัปเดตตอนช่วงหัวค่ำอีกทีนึงนะครับผมนะ นะครับผมตอนนี้ก็มืดแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะเข้าป่าต่อนะครับผมเราก็จะตาม พรานป่าที่นี่นะครับผมนะเข้าป่าต่อในรัฐกะเหรี่ยงนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่กันที่รัฐกะเหรี่ยงนะ ก็อยู่ในป่าลึกเลยนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวแล้วก็จะเดินทางเข้าป่าต่อนะครับผมไปส่องสัตว์กันนะทุกคน ก็มาลุ้นกันว่าคืนนี้จะเจอหรือเปล่านะครับ ก็อยู่ที่ดวงนะ ก็ดูจากร่องรอยที่เราไปดูตอนเช้านะครับผมนะก็ มีลุ้นที่จะเจอนะครับผมแต่ว่าสัตว์เนี่ยจมูกมันไวทุกคนก็รู้คนที่เข้าป่าเนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะครับผม โอกาสที่เราจะเจอมันเนี่ยยากมันจะเจอเราก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะ <coughs> มันเนี่ย นะจมูกไวนะครับผมซึ่งแล้วก็ผมเดินเนี่ยผมพากไปด้วยพูดไปด้วยเสียงดังนะทุกคน ก็จากหลังจากคืนนี้เนี่ยตอนกลางคืนแล้วเนี่ยผมจะพูดน้อยลงแล้วก็อาจจะถ่ายบรรยากาศให้ดูแต่อาจจะไม่พูดนะครับผมดูบรรยากาศนะโอเคนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวทุกคนหาว่าทำไมเต้ไม่พูดนะครับโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เต้เตรียมตัวก่อนนะครับทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงตอนเข้าป่าเลยนะครับ นะครับผมนี่เราเข้ามาในป่าเราเข้ามาเส้นทางใหม่นะทุกคนนะ ดูดิ ใต้ต้นไม้มีลูกอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่เคยเห็นเลยไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่านะ คล้ายๆลูกฝรั่งเลยนะทุกคน นะก็ถ้าทานโอ้ย หลุดมือเลย เอากาแฟไข่กาตก กาแฟไข่ตกว่ะ นี่ทุกคนเนื้อในเป็นแบบนี้นะครับผม หอมมากเลยอ่ะ หอมมากนะทุกคนนะ นะครับผมหอมมากเลยนะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าไม่กล้านะทุกคนนี่มันสุกแล้วมันแตกเป็นซีกๆอย่างนี้เลยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินตาม พรานต่อนะทุกคนพรานเดินไปนู่นแล้วนะ นู่นไฟสว่างอยู่นู่นเลยพราน ไฟสว่างอยู่นู่นนะคนไปครับผม คนตอนนี้เจอสัตว์แล้วนะ ทุกคนเห็นไหม นะครับผมเนาะ มีใครเห็นสัตว์ไหมครับผม นู่นนี่ เดี๋ยวก่อนให้มันมอง ทุกคนเห็นไหม นู่นนู่นนู่น นี่เลย ครับ นี่ลูกตามันทุกคนชัดเลย ทุกคนนะตัวนั้นก็ พรานป่าบอก ก็ซึ่งเป็นถ้าเป็นลิงลมเนี่ยเขาจะไม่ล่ากันนะทุกคน นู่น เห็นมันเดินนะครับผมนะ ตาแป๋วเลย ครับนี่ นะครับผม นี่เลยก็จะประมาณนี้นะ คืนนี้เราก็เจอสัตว์แล้วนะตัวหนึ่งนะทุกคนนะ นี่เลยลิงลมนะ ยืนแอคอยู่เลยข้างบนนู้นทุกคน น่าจะมาหาลูกไม้กินนะ นู่นเลยนู่นครับ โหชัดเลยทุกคนเห็นไหม ชัดเลยลิงลมครับชัดเลยนะครับ นี่เลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะครับผมเนาะ โอเคเดินทางต่อกันแล้วนะครับผมนะครับผมนี่ตอนนี้พรานของเราก็กำลังเดินส่องสัตว์นะทุกคนนะ ก็เห็นลิงลม เขามามองใกล้ขึ้นทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงที่ร้องนี่ไหมครับผม นั่นครับผม พรานป่าบอกว่าเป็นบ่างนะทุกคนนะบ่าง นะทุกคนนะ ก็ผมก็อัปเดตเสียงให้ฟังนะทุกคน ก็ต้องปิดเสียงนะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย จะหาส่องนะมันอยู่ตรงไหนถ้าเจอตัวมันเนี่ยเดี๋ยว จะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับผมนะ นะครับผม พรานป่าบอกว่าเสียงมันอยู่ข้างบนต้นไม้นี่นะทุกคนนะ แต่ไม่รู้อยู่ฝั่งไหนนะทุกคนนะ ทุกคนก็ดูดีว่านะครับผม ต้นไม้ไม่ สูงแล้วก็ปกคลุมใบหนามากมันเป็นป่าดิบชื้นนะทุกคน ป่าดิบนะ ไม่สามารถหาส่องมันเจอเลยนอกจากมันจะมองไฟลงมา ก็ระยะการหวังผลของพันใหญ่เนี่ย ของพรานป่าเนี่ยนะครับผมนะ เขาคง นะครับไม่ได้นะครับผมไกลเกิน นะเดี๋ยวซูมขึ้นไปหน่อย โอ้นะทุกคนดูแตกมากเลย มันร้องอยู่ข้างบนนี้นะทุกคนนะ ก็ ไม่เจอโอเค พรานบอกนะครับผมว่าเดี๋ยวก็จะเดินทางกันต่อไปหาของที่อื่นนะคนนะ นะครับผมตอนนี้เนี่ย พรานป่าได้บอกว่าได้กลิ่นสาบ ลิงแรงมากเลยนะครับผมก็ได้กลิ่นนะกลิ่นแรงมากเลย เขาบอกว่าน่าจะนอนอยู่แถวนี้ นะครับผมเดี๋ยว จะหาส่องนะทุกคนแต่ สภาพในการหาส่องนี่ยากมากเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ ว่าลกแค่ไหน ครับผมดู สภาพ ป่าขนาดนี้ทุกคน ลิงมันนอนบนต้นไม้สูง เราจะส่องยังไงเนี่ย ดูดิปกคลุมมิดชิดเลยอะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะเดินตามพรานไปนะครับผมเดี๋ยวมันจะ ฆ่ากันนะครับผมไม่มีอาวุธป้องกันตัวนะ นอกจากเดินตามเขาอย่างเดียว นะครับผมตอนนี้ก็ เหมือนเราจะเดินออกจากป่านะ ครับผมก็ไม่เจอสัตว์เลยนะฮะ ก็คืนนี้เนี่ยผมมากับลูกชายเขานะ ส่วนพ่อเขาเนี่ย ไปแล้วนะครับผมนะคนที่พาผมมาตอน เย็นนะช่วงเย็นๆนะคือพ่อเขานะ นี่คือลูกชาย <coughs> ซึ่ง อันนี้เนี่ย พ่อเขาเนี่ย ไปพื้นที่อีกที่หนึ่งนะทุกคนนะก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเมื่อเรากลับถึงที่พักแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังเดินส่องอยู่ โอ้ยร้อนมากเหนื่อยมากทุกคน นะทากก็เยอะมากเลยนะทุกคนนะ ทากเยอะสุดๆเลย ทุกคนครับพราน เขาชี้ให้ผมดูงูเขียวนะทุกคนดู นะทุกคนเห็นงูเขียวเอา เห็นไหมเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้นะครับผมนะ เป็นงูเขียวนะคนนะก็เดินป่าอันตรายนะเนี่ยงูเขียวเนี่ยมันอยู่อย่างนี้ ที่มันอยู่สูงมากดู นะ ปึ๊ดนี่สูงมากแค่ไหนคิดดู นะ สูงมากเลยนะดีนะนี่ โอเคครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับผม นะครับผมตอนนี้ก็ได้ออกจากป่าแล้วนะครับผมนะผมก็ไป เดินป่ากับพรานนะเขาส่งลูกเขาไปนะเมื่อตอนช่วงเย็นๆนะครับผมนะช่วงเย็นๆบ่ายๆเนี่ยผมก็ไปกับพ่อเขานะ ส่วนค่ำๆเนี่ยเขาส่งลูกเขามาซึ่งตรงที่เขาไปเนี่ย ตรงนั้นนะครับผมมันอันตรายนะแล้วมันมีทั้งช้างทั้งหมีนะแล้วผมไม่มีอาวุธป้องกันตัวเขาก็เลยไม่ให้ไปนะเขาก็เลยส่งลูกชายเขาเนี่ยนำทางผมไปที่เดิมที่เขาพาไป ก็ลูกชายเขานี้ดูแล้วน่าเป็นพรานหน้าใหม่น่าจะไม่เก่งเท่าไหร่นะทุกคนนะเพราะว่าเสียงนกเนี่ยเขาบอกว่าเสียงบังนะทุกคนนะเขาก็น่าจะยังไม่ชำนาญนะครับผมก็พอฟังออกนะ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะรอ พ่อนะพ่อ ลุงคนที่พาเราไปเย็นนี้กลับมานะผมนะ ว่าได้อะไรหรือเปล่า นะครับผมเมื่อกี้พูดไปก็กล้องดับนะแล้วก็เราก็มารอ พ่อพรานนะครับผมนะพ่อในพรานน้อยของผมเนี่ยกลับมานะลูกชายคนนี้ไม่ได้เรื่องครับผมไปกับผมนี่ไม่ได้เรื่องบอกตรง นะก็ไม่กล้าพูดในป่านะเดี๋ยวเขาล้อกระบาลเอานะครับผมนะ ก็เลยมาพูดที่นี่นะครับผมอาบน้ำเสร็จแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็รอลุ้นกันว่า พ่อพันธุ์นะจะกลับมาแล้วกลับมามีอะไรติดไม้ติดมือมาหรือเปล่านะครับผม ในคืนนี้นะครับผมโอเคครับผมก็คืนนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะเดี๋ยวผมจะนอนรอนะครับผม นะครับผมตอนนี้นะ คุณพ่อในพรานกลับมาแล้วนะครับผมนะก็มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะนี่กลับมากันแล้วดึกมากเลยนะครับผม นะตอนนี้ก็ ตี 1แล้วนะครับผม นะครับผมตอนนี้นะ คุณพ่อพรานนะซัดมาอีเห็น2ตัวนะครับผมนะนี่เลย ก็เป็นไซส์2โลกว่านะครับทุกคนโหดูดิ ยังโหดเราไปไม่เจอนะโหดแต่แสดงว่าจุดที่เขาไปนี่น่าจะชุกชุมมาก นะทุกคนนะ เพราะว่าเขาบอกไปไกลมากแต่ไปมาสักพักก็กลับมาเลยนะนี่ดู โหยนะทุกคนก็อย่าดราม่านะครับผมมันเป็นการหาอยู่หากินในป่านะครับผมนะ ที่นี่ก็ไม่มีตลาดหรือว่ามีโรงงานนะที่จะไปซื้ออะไรนะครับผมเขาก็อยู่กับป่าสายป่ากินนะครับผมนะ ก็บางคนอาจจะไม่เข้าใจบางคนก็อาจจะเข้าใจนะครับผมเราก็ไม่ว่ากันนะ ที่นี่ก็ถือว่าสัตว์ชุกชุมมากตั้งแต่ผมไปมาที่นี่คือสัตว์ชุกชุมที่สุดแล้วนะครับผมนะ ในรัฐนี้นะครับผมนะรัฐนี้สัตว์ชุกชุมที่สุดแล้ว เพราะเขาก็มีกฎของเขานะทุกคนฤดูล่าฤดูห้ามล่าด้วยนะ นี่2ตัวนี่ โอ้สุดยอด สุดยอดทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะให้ เขาช่วยเผาขนเขาจะให้ผมเผาขนนะครับบอกเขาจะให้ผมฝึกนะ เดี๋ยวผมก็จะเผาขนมันแล้วก็ ก่อไฟก่อนเดี๋ยวก่อไฟก่อนนะครับ แล้วผมนี่ เราจะมาฝึกย่าง ถอนขนนะที่เห็นนะโหไฟแรงมาก เราก็ให้วางแบบนี้เลยนะครับ เมื่อกี้เขาสอนไป เขาเผาไปตัวหนึ่งแล้วนะ โอ้ ร้อนมากเลย เปลี่ยนด้าน โอ้ย เฮ้ย มันร้อนจังวะ โอ้ โอ้ย เผาไม่เป็นนะเนี่ย โอเค นะครับผม ตอนนี้ก็เผาขนเสร็จแล้วนะ พรานเขาบอกว่าผ่าน 50% เองนะครับผมนะ ทั้งไหม้ทั้งทะลักเลยทีเดียวนะครับผมนะ ก็ค่ำคืนนี้นะก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ เฮ้ย เหนื่อยแล้วครับผม